สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดู Toyota Fortuner อีกหนึ่งคันสวยๆนะครับ ยังไงก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปให้ดูกันสักเท่าไหร่ วันนี้มาแล้วนะครับ พอดี งานชุกจริงๆ ช่วงนี้เนาะ ช่วงเมษาพฤษภานะครับ ออกรถกันเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่มีเวลาทำคลิปเลย วันนี้มีโอกาสมีเวลา มาจัดให้ดูหนึ่งคันสวยๆนะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานเนาะ Fortuner สองจุดสี่ วี ปีสิบแปดนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับอ่าเนื่องด้วยจากแสงเนี่ยแสงไฟเนี่ยอาจจะทำให้มันดูเหมือนสีเทานะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือสีบรอนซ์เงินนะฮะคันนี้ได้รถปี สิบแปด สองจุดสี่ วี มือเดียวนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล ราคาเราขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ ช่วงนี้ก็มีดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดเก้าเก้า เจ็ด ปีนะครับ ตลอดอายุสัญญานะทำให้เราผ่อนถูกลงอีกเยอะเลยนะครับสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวพาไปดูกัน คันนี้ก็ปรับสภาพพร้อมตั้งขายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สำหรับโคมไฟหน้ามาดูกันก่อนเลยนะฮะโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับแน่นอนไฟหน้าของ Fortuner ทุกคันนะ ปีหลังๆนะเป็น bi-beam หมดแล้วนะครับหลังจากหน้าแชมป์เป็นต้นมานะครับเป็น bi-beam ไฟไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะพร้อมกับอ่า daytime running light แบบ แอล อี ดี อีกห้าเม็ดตรงนี้ นะครับในกันชนนะมีไฟตัดหมอกติดมาให้ครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมสวยๆเลย นะฮะ งดงามนะสำหรับคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแบบเนียนกริบเลขไมล์น้อยมือเดียวด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะฮะสำหรับตัว สองจุดสี่ วี ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดว่าไม่แรงเลยนะฮะล้อแม็กนะครับไล่มา ล้อแม็กเนี่ยได้เดิมๆจากโรงงานไปนะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับคุณผู้ชมติดมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ยางกู๊ดเยียร์นี้ไม่แน่ใจปีอะไรเดี๋ยวขอขอส่องให้ดูกันแบบนึง นะฮะ อืมมองไม่เห็นปียางปียางสิบเก้านะครับเป็นยางปีสิบเก้าแต่ดอกยางร่องยางยังเหลือกันเยอะๆเลยนะครับแต่ตรงนี้ยังไงเราเช็คกันอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้า มันสมควรจะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับสำหรับตัวยางไม่ใช่ปัญหาอะไร นะฮะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะใครอยากผ่อนระยะยาวนะครับ ก็เจ็ดปี สองจุดเก้าเก้า นะครับหมดเขตแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นสิ้นเดือนพฤษภาเท่านั้นนะคุณผู้ชมวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่เจ็ด นะครับเจ็ดพฤษภามีเวลาเหลือนะครับใครต้องการสนใจ Fortuner ไว้ใช้งานนะฮะคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เลยได้ไมล์น้อยๆไปใช้งานนะฮะได้ปีสิบแปดไปใช้งานด้วยนะครับสวยๆเดิมๆมือเดียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะฮะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มต่างๆนะครับสีเรียบเนียนนะครับเดิมๆเนี่ยไล่เคาะได้แก้มบางๆแบบนี้ประตูประตูเนี่ยไล่เคาะเลย นะครับบางๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับติดฟิล์มลามิน่ามาให้เราด้วยนะฮะนี่กระจกเดิมแท้ทุกบานเลย Toyota ฟิล์มลามิน่านะครับสำหรับ Fortuner คันนี้ได้ปีสิบแปดดิสหลังนะฮะ อ่าใครเล่น Fortuner เดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึงนะคุณผู้ชมโอเคขออภัยนะครับใครเล่น Fortuner ผมก็แนะนำนะเป็นเล่นปีสิบเจ็ดปีสิบแปดขึ้นไปนะครับมันจะได้ตัวดิสหลังด้วยนะสำหรับปีสิบหกลงมาเนี่ยมันไม่มีดิสหลังนะครับมันเป็นดิสหน้าหลังดำ นะครับคันนี้ก็ได้เป็นอ่า ดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ในส่วนของภายในเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดฝั่งนู้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อนภายในเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับได้เป็นเบาะสีน้ำตาลไหมนะครับเบาะแน่นๆสวยๆแบบนี้นะฮะรถสวยสะอาดนะครับ เนียนกริบเรียกว่าสภาพภายในสภาพภายนอกเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะติดที่เลขไมล์มันวิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับ ไล่มานะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลย นะครับเนียนกริบนะครับเนียนกริบกริบแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับ หัวน็อตต่างๆหัวน็อตแก้มนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ วี คันนี้นะฮะ โครงสร้างนะครับคุณผู้ชมเพชรยนต์เนี่ยรับประกันนะครับในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับเดิมแท้ทุกจุดนะครับในเรื่องของโครงสร้างเนาะ Fortuner คันนี้นะครับดู นะฮะดำสนิทนะครับ อ่าไม่คดไม่งอเลยนะครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยเพชรยนต์เน้นพิเศษเลยนะครับรถทุกคันเนี่ยต้องเป็นเกรด A นะครับถึงจะรับเข้ามาขายได้ถึงจะประมูลเข้ามาขายกันได้ นะครับถ้างั้นสบายใจได้เลยนะในเรื่องของคุณภาพของตัวรถนะครับเราดูแลให้อย่างดีเราคัดอ่าเราคัดเข้ามาดีแล้วนะฮะตรงนี้สบายใจได้เลยนะครับด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรจะต้องให้ตำหนิติเตียนให้เห็นนะครับรถคันนี้มันก็ เข้ามาก็สวยอยู่แล้วนะครับเรามาเก็บงานกันเพิ่มเติมนิดหน่อยในเรื่องของสปาภายในนะครับเก็บผิวพรรณที่มันอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บนะฮะเนี่ย นะครับเดิมๆนะครับฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อย อ่าสวยๆเลย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชม Fortuner สองจุดสี่ วี ปีสิบแปด คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะฮะจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะสำหรับตัวรถยนต์มือสอง นะครับเม็ดอาร์คด้านหลังเดิมๆนะครับ เดิมๆสีเดิมๆเนี่ยจับไปรู้เลยนะว่าสีมันไม่ได้ทำมาเป็นสีเดิมโรงงานนะครับหัวน็อตด้านหลัง เดิมๆไม่เคยขยับนะครับซีลเดิมๆแน่นอนนะครับซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเข้านะครับ เนาะเป็นรอยเล็บเลย นี่ นะฮะไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวด้านหลังสวยเนียนกริบกริบนะครับรถมือเดียวนะครับเบาะด้านหลังนี่มันพับเก็บได้นะ Fortuner มันก็จะเป็นพับข้างนะพับข้างขึ้นไปตรงนี้ผมถ่ายคลิปมือเดียวผมไม่สะดวกจะพับให้ดูสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่ากันเนาะคุณผู้ชมนะครับสำหรับด้านหลังก็จะมีประมาณนี้โครงสร้างเดิมทุกจุด นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของด้านขวากันนะฮะด้านขวาตัวรถนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคงสภาพเดิมนะครับรถคงสภาพเดิมเหลี่ยมสันคมชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรให้เห็นนะครับบันไดคงบันไดข้างอยู่สวยสมบูรณ์ นี่แบบนี้เลยเนาะ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะฮะผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดู <coughs> เรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะยินดีเลยนะครับประตูนะครับ ไล่มาต่อนะครับประตูเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้ไล่มาเลยซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เลย <coughs> นะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเจ็บคอนิดนึงนะฮะ นะครับเดิมๆประตูเดิมๆนะครับเบาะนะครับปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยอ่าคนขับด้วยคนนั่งด้วยนะครับสำหรับตัวเบาะพวงมาลัยนะฮะ multifunction นะครับ multifunction ซ้ายขวามีเกียร์ paddle shift มาให้แล้วนะฮะสำหรับตัว สองจุดสี่ วี นะครับ เกียร์ paddle shift ด้านหลังแบบนี้ นะครับสวยๆแต่ cruise control เนี่ยยังไม่มีติดมาเนาะสำหรับตัว สองจุดสี่ วี ยังไม่มีตัว cruise control มาให้นะครับจอ touch กล้องถอย Air Auto มีให้หมด Navigator มีนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปบนรถแล้วสตาร์ทเครื่องดูกันดีกว่า นะฮะ ผมเปิดประตูรถไว้ด้วยนะคุณผู้ชมและสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องกันจะๆแบบนี้เลยนะครับกดปุ่ม push start ทีเดียวพอ นะครับ เรียบร้อยนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆเดิมๆนะคุณผู้ชมสบายๆนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์นะครับตามที่ผมแจ้งเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมนะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี นะฮะได้ อ่าไมล์ก็ถือว่าน้อยนะสำหรับ Fortuner ที่ขายขายมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนเสียงมันจะดัง นะฮะ โอเค นะครับจอนะครับได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับกล้องถอยนะฮะจอทัชสกรีนกล้องถอย Navigator มีให้นะครับ Air Auto นะครับจากด้านนี้นะเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน นะครับหัวเกียร์ก็โอเคสวยงามนะครับไม่ได้มีตำหนิติเตียนอะไร นะฮะกล้องถอยเนาะสภาพของคอนโซลคอนโซลสวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้น นะครับ เลขไมล์ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลจัดว่าแจ่มนะครับหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับประวัติศูนย์ตรงทุกระยะ นะครับตรงนี้สบายใจได้เรื่องโครงสร้างก็เน้นมาให้อย่างดีแล้วนะครับ มาดูตัวจริงได้เลยนะบริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะฮะเบาะด้านหลังนะครับสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะแน่นๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะ จบอย่างเดียวเลยคันนี้จองจัดจบเท่านั้นนะครับสำหรับ ตัว Fortuner สองจุดสี่ วี คันนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของอ่าด้านหน้าตัวรถกันนะครับว่า โครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับ ในเรื่องของห้องเครื่องนะฟังเสียงเครื่องกันแล้วก็ ดูรอยซีลต่างๆโครงสร้างต่างๆคงสภาพเดิมอย่างที่ผมคุยไว้ไหมนะเดี๋ยวเชิญรับชมไปพร้อมๆกันครับ โอเคฮะคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์นะคันนี้เป็นดีเซลนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สองพันสี่ร้อย ซีซีนะเครื่องยนต์ Fortuner นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับก็ในเรื่องของอัตราการเร่งเนี่ย ถามว่าต้นเนี่ยอาจจะอืดนิดนึงไม่เชิงว่าอืดนะครับแต่มันก็อาจจะช้าด้วยน้ำหนักของตัวรถแล้วนะฮะ บวกกับ ตัว เครื่องยนต์เนี่ยมันแบกรับน้ำหนักของตัวเครื่องยนต์ในการออกตัวเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีเท่าตัว สองจุดแปด เนาะแต่ระยะยาวเนี่ยพอวิ่งได้แล้วเนี่ยก็ฉิวเหมือนกันนะครับในในระยะสั้นๆเนี่ยแน่นอนว่าคันนี้ประหยัดกว่านะครับวิ่งประหยัดกว่าแน่นอนระหว่าง สองจุดสี่ วี นะครับกับ สองจุดแปด นะฮะถ้าระยะไกลๆเนี่ยวิ่งยาวๆเนี่ยตัว สองจุดแปด เนี่ยประหยัดกว่านะครับตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบตามตรงนะถึงแม้ว่า สองจุดสี่ วี จะเล็กกว่านะคุณผู้ชมแต่เนื่องด้วยเครื่องยนต์ที่เล็กเนี่ยและแบกน้ำหนักของตัวรถเนี่ย มันก็ ทำให้ แรงฉุดมันไม่ค่อยพอนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหานะในการวิ่งในเมืองเนี่ยประหยัดกว่าแน่นอนและทางไกลเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่วิ่งไม่ได้นะฮะก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ วี นะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะฮะแน่นอนว่าเหยียบติดไฟเหมือนกันนะฮะโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับห้องเครื่องสวยสะอาดไม่มีรอยอ่าคราบไหลเยิ้มของน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับแห้งสนิทเลย อ่าสีมาร์กโรงงานต่างๆก็อยู่ครบนะครับมีให้เห็น นะครับเนี่ยตามคอท่อต่างๆเนาะ เสียงเครื่องยนต์ก็แบบนี้เลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะฮะไล่มาที่คานด้านขวาก่อนเลยนะครับ เนี่ยขาด้านขวาเดิมๆสีเนียนๆสวยๆแบบนี้นะครับโครงสร้างของตัวรถทั้งสองสีสีเดียวกันนะฮะตัวคานหม้อน้ำด้านนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับไล่มาเลย นะฮะเนี่ยนะครับ คาน สีเดิม อ่าไม่คดไม่งอนะครับแผ่นเพจ นะฮะปีสิบแปดแท้นะครับแผ่นเพจ สติกเกอร์มอกนะครับติดอยู่ครบถ้วนนะฮะตำหนิที่มีให้เห็นก็คือหัวน็อตของฝากระโปรงเนี่ยมีรอยขยับมานะครับก็ขยับเนื่องจากก็ต้องไปเก็บงานสีเนาะในเรื่องของงานสีฝากระโปรงตัวพวกรอยสะเก็ดหินพวกนี้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงว่ามันต้องมีบ้างนะครับรถมือสองนะสีฝากระโปรงเนี่ยรอยสะเก็ดหินต้องเก็บให้มาดูต่อถ้ากังวลนะครับซีลด้านข้าง นะครับเดิมๆเอาเล็บจิกเข้า นะครับเนี่ยซีลเดิมๆเอาเล็บจิกเข้านะฮะ ฝากระโปรงไม่ได้ซ่อมมานะครับไม่ได้มีอะไรที่ไม่ได้มีชนมาพูดง่ายๆนะครับซีลเดิมๆนะครับไม่ได้เคาะฝากระโปรงฝากระโปรงมานะเก็บงานในเรื่องของสีพวกสะเก็ดหินเท่านั้น เม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะ เต็มเลยนะครับก็เม็ดอาร์คยังอยู่ สมบูรณ์อยู่นะครับสติกเกอร์โรงงาน นะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศพวกนี้นะอยู่ครบถ้วน นะครับ สวยๆเดิมๆคุณผู้ชมเนี่ยตาปั๊มโตโยต้าเนาะ อ่าตาปงตาปั๊มก็อยู่กันครบถ้วนนะครับฝาเดิมแท้แน่นอนนะสภาพห้องเครื่องคือสวยสะอาดนะครับ Fortuner คุณผู้ชม สองจุดสี่ วี นะฮะคันนี้เป็นปี สิบแปด ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อหลังจากเดือนนี้นะฮะคุณผู้ชมจะไปเจอดอกเบี้ยปกตินะฮะซึ่งจาก สองจุดเก้าเก้า เนี่ยจะเด้งไป สี่จุดเก้าเก้า ซึ่งจะทำให้มันผ่อนแพงขึ้นอีกประมาณ สองพัน บาทเลยนะ ต่องวดนะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่า สองพัน บาท คุณผู้ชมอาจจะมองว่าอุ้ยแค่ สองพัน บาทเองนะครับ แต่คุณผู้ชมลองไปคูณด้วยตัวปีที่เราด้วยตัวเดือนที่เราส่งดูนะครับ มันเป็นเงินเป็นแสนนะ คุณผู้ชมเราประหยัดได้อีกเป็นแสนนะครับ ในการออกรถได้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยนะ ก็อยากจะ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสทองที่จะออกรถมือสองอย่างดีเลยนะครับ และคันนี้ก็ไมล์น้อยด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง นะฮะ ลองหารตูต่ออ่ารถคันนี้ห้าปีคุณผู้ชม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หกพัน โลเนี่ยเฉลี่ยแล้วปีละ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับต่อเดือนเนี่ยอยู่พันกว่าโลพันกว่าโลเนี่ยวิ่งไปกลับเชียงใหม่ก็พันกว่าโลแล้วนะคุณผู้ชม เดือนนึงอ่ะใช้แค่นั้นแหละวิ่งไปกลับเชียงใหม่รอบเดียวหรือรอบครึ่ง นะครับสำหรับรถคันนี้ นะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับ ตัวรถคันนี้นะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี นะฮะเป็นตัวขับสองนะครับปี สิบแปด ดิสหลังนะครับสภาพตัวรถสวยงามแบบที่ผมให้ดูไปเลยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลกับราคาขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถปี สิบแปด ไปใช้งานมือเดียวแน่นอนรถประวัติศูนย์ตรงนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าขับหน้านะครับสวัสดีครับ